ก็สวัสดีเพื่อนๆแฟน channel YouTube บ้านสวนธนาคารดินนะทุกคนวันนี้ก็ พาเพื่อนมาอัปเดต การปลูกผักหวานป่าจากเมล็ดทุกคนเรา เอาเมล็ดมาเพาะงอกแล้วก็ เอาลงดินไว้นี่ประมาณ2 เดือนแล้วเดี๋ยวเราจะมาเปิดกระถางกันดู เราลงไป5 หรือ 6 เม็ดจำไม่ได้ เอานี่ นะทุกคนนี่เป็นต้นผักหวานป่าจากเมล็ด แต่สีเขียวอ่อนมากอันนี้คือเปิดให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะแต่ว่ายังจะไม่เปิดถาวรเพราะว่าต้นยังอ่อนมาก เดี๋ยวรอให้แบบ ให้เข้าสีแก่กว่านี้เราค่อยมาเปิดกระถางกันนะไม่งั้นถ้าแบบนี้นะถ้าโดนแดดเนี่ยมันจะไหม้เนาะ ต้นจะไหม้แล้วเฉาตายได้นะเพื่อนก็คือ5 ต้นเนี่ย ก็เกิดให้อยู่เกิดให้ทั้ง5เลย ถือว่าโอเค เนี่ย ก็ การดูแลรักษาก็อย่างที่เราบอกนะทุกคนว่าห้ามถอนหญ้าหญ้าที่อยู่ข้างๆงั้นนะคือรากเขาจะลง มาเชื่อมกับรากของผักหวานป่าอันนี้เราใช้พี่เลี้ยง หลักเลยเป็น ขี้เหล็กนะทุกคน แต่ยังให้ร่มเงาได้ไม่เต็มที่นะให้ร่มเงาได้ยังน้อยอยู่ยังถือว่าน้อย นี่เพราะว่าเห็นไหมยังมีแดดอยู่ถ้าเป็นร่มเงาตลอดวันมันก็จะไม่มีแดดแล้วก็มีชะอมฝั่งนั้นมีชะอมเป็นต้นเก่า นี่ ผักหวานป่า5 หรือ 6 เมล็ดไม่รู้จำไม่ได้ที่เราลงไปนี่นะ จะติด5 ต้นติด5 ต้น ก็ มาว่ากันดูว่าก็ติดตามไปทุกคนเพราะว่าเรา แรกๆเลยชุดแรกๆเราก็ปลูกจากเมล็ดนะแล้วก็ เตือนเพื่อนๆอีกรอบนึงสำหรับใครที่ติดตามเราอยู่ก็สำหรับใครที่จะปลูกเมล็ดนะให้รอเดือนเมษาพฤษภาของทุกปีนะทุกคนนะถ้ามาถึงมิถุนาแล้วนี่อาจจะไม่ได้เมล็ดสดเด้อ เมล็ดที่ขายอยู่ช่วงนี้ถ้าไม่หลุดรุ่น แบบเป็นรุ่นแบบเขาเรียกอะไรแบบหลงรุ่นมาก็จะเป็นเมล็ดที่แช่ฟรีซไว้ถ้าแช่ฟรีซไว้ปุ๊บการงอกก็จะลดลงนะ ก็จะทำให้การเปอร์เซ็นต์การงอกจาก 100% นะจะเหลือแค่20-30อะไรอย่างงี้ซื้อมา1,000อาจจะงอกไม่ถึง100นะ100 200อะไรอย่างงี้แต่ว่าอาจจะไม่งอกเลยก็ได้เพราะว่าเมล็ดผักหวานป่าถ้า ขัดเมล็ดแล้วนั่นหลัง ถ้าปลูกช้ากว่า10 วันหลังจากขัดเมล็ดแหละ ยาวลงจากต้นก็ว่าได้เก็บจากต้นแล้วต้องรีบจัดส่งและลงปลูกภายใน10 วันแรกจะดีมาก แต่ถ้าทำมาแช่ไว้นานมันก็จะลดหลั่นลงไปการเกิดนะเปอร์เซ็นต์การเกิด ก็คือเดือนนี้ก็ไม่แนะนำแล้วไม่แนะนำให้ปลูกแล้วนะก็รอเมษาปีหน้าเมษาพฤษภาปีหน้า นะ นี่อันนี้บังให้ดูถ้าใครที่จะปลูกจากเมล็ดเด้อ มานี้ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะคุมไว้ก่อนให้ใบเขาเริ่มแก่กว่านี้เราก็จะมาเปิดออกทีนี้ ใส่ลงไปวิธีการปลูกเราก็ลงคลิปให้เพื่อนๆดูแล้วนะ โอเคทุกคน